คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ตอนที่สี่เรื่องราวของออย โออย ไม่ใช่แค่เสียงของจอห์นที่พูดออกมาคนเดียวแต่มันเป็นของทั้งแซกและแมน
ที่ประสานเสียงพูดออกมาพร้อมกันเสียงดังด้วยความตกใจ
เออ คือ ออยพูดติดติดขัดขัดๆไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เออ ไอ้ซัน นี่มันอะไรกันวะ แล้วออย กูว่ามานั่งคุยกันก่อนดีกว่าไหม ออย มานั่งกับเรา ซันเดินนิ่งๆไปนั่งที่หน้าเต็นท์
ที่มีกองไม้ที่เตรียมเอาไว้จุดเวลากลางคืน
และตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยซันเดินมานั่งเสร็จก็จุดไฟทันทีออยทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ที่มาเจอพวกของซันในสภาพแบบนี้ ออยมาที่นี่ได้ไง แล้วมากับมึงได้ไง แล้วน้องนูล่ะ มึงจะนอกใจน้องนูเหรอวะ แหมหน้าตึงขยับเข้าไปกระซิบพูดกับซันแซกก็ได้แต่มองหน้าซันนิ่งๆส่วนจอนมองไปที่ออยตาเขียวจ้องหน้าออยอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อซันกระตุกยิ้มมุมปากก่อนจะหันไปมองหน้าออยด้วยสีหน้าแววตานิ่งๆนิ่งจนออยไม่กล้าสบตากับซันสายตาที่ซันมองออยมันว่างเปล่ามันไม่เหมือนกับแววตาคู่เดิมที่เคยมองตนร่างเพรียวรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อในคืนวันนั้นเธอเลือกที่จะเป็นฝ่ายไปเอง เธอมีอะไรจะพูดหรือเปล่า เสียงเย็นชาพูดออกมาเสียงนิ่งออยที่ได้ฟังถึงกับน้ำตาซึมไม่คิดว่าซันจะเปลี่ยนไปได้มากถึงขนาดนี้แต่ในเมื่อซันเป็นฝ่ายเปิดประเด็นเข้าเรื่องมาให้แล้วและสาเหตุที่ออยมาหาซันถึงที่นี่ก็มีแค่เรื่องเดียวที่เป็นปมคาใจในอดีตและตามหลอกหลอนเธอมาจนถึงทุกวันนี้มันก็มีเพียงแค่เรื่องเดียวเรื่องในคืนนั้นเรื่องของต้นกับเชนเมื่อสองปีที่แล้ว ใครมาส่งแก ออยเดินยิ้มเข้ามาในบ้านหลังโบกมือให้ซันที่เพิ่งขับรถจักรยานยนต์ออกไปก่อนจะมาสะดุดกึกหัวใจร่วงไปอยู่ตาตุ่มกับเสียงทักของผู้เป็นแม่ที่ยืนรออยู่ตรงประตูทางเข้าห้องโถงใหญ่มองจากตรงนี้เห็นได้ชัดว่ามีเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนม.ปลายขับรถจักรยานยนต์พาลูกสาวมาส่งถึงหน้าบ้านแถมออยยังกอดเอวเด็กคนนั้นมาเสียแน่นพอลงจากรถก็กว่าจะร่ำลากันได้คนเป็นแม่เกือบจะต้องเดินออกไปตาม แม่ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ออยหน้าเสียเสียงสั่นพูดติดติดขัดขัดเมื่อเห็นแม่มาซุ่มรอยืนกอดอกจ้องมองมาที่ตนด้วยสายตาที่นิ่งเย็นยะเยือกเกินกว่าจะคาดเดาว่าตอนนี้แม่ของเธอกำลังอยู่ในอารมณ์ไหนแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้เด็กสาวเริ่มตัวสั่นหันหลังไปมองหน้าบ้านที่ซึ่งแฟนหนุ่มมาจอดส่งเมื่อครู่ไม่รู้ว่าแม่จะเห็นไหมแต่ในตอนนี้เธอกลัวและประหม่าแบบสุดๆก็นานพอที่จะรู้ว่าลูกยังไม่เลิกยุ่งกับเด็กคนนั้นน่ะสิ ไหนรับปากแม่แล้วว่าจะเลิก ออยเม้มปากแน่นเมื่อแม่ทวงถามถึงเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ออยไม่ได้เต็มใจจะทำมันเลยสักนิดแต่เพราะเหตุผลจำเป็นที่ไม่อาจปฏิเสธได้ทำให้ออยจำต้องตัดใจจากแฟนหนุ่มที่คบหากันมาตั้งแต่ม.ต้นแต่จนป่านนี้ออยก็ยังทำใจที่จะตัดเขาไม่ได้ แม่ หนูขอเวลาอีกนิดได้ไหม ออยมองหน้าแม่อย่างอ้อนวอนดวงตาคู่ใส เริ่มรื้นขึ้นมาแต่คนเป็นแม่กลับส่ายหน้า ไม่มีเวลาแล้วออย ลูกจะขอเวลาไปอีกถึงเมื่อไหร่กัน เด็กสาวน้ำตาหยดแหม่ลงบนพื้นแต่คิดว่าต้องเลิกกับซันหัวใจของออยก็ปวดร้าวราวกับมีเข็มนับพันมาทิ่มแทงเข้าที่หน้าอกมันทรมานแบบที่เธอเองไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการที่จะต้องบอกเลิกกับคนที่ตัวเองรักอย่างสุดหัวใจ มันจะเจ็บปวดได้ถึงเพียงนี้นี่แค่ขนาดคิดยังไม่ได้บอกเลิกจริงมันยังเจ็บเจียนตายหายใจแทบไม่ออกนี่ถ้าต้องบอกเลิกกับซันขึ้นมาจริงๆเธอนึกภาพของตัวเองไม่ออกเลยว่าจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหมเพราะแค่คิดมันก็ทรมานเหลือเกินที่ผ่านมาออยพยายามยื้อเวลามาตลอดจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะตัดความสัมพันธ์กับซันสักทีเพราะเธอรักซันมากเขาเองก็รักเธอออยไม่เข้มแข็งพอที่จะทำลายความรักที่แสนงดงามนี้ลงในตอนนี้เธอทำไม่ได้จริงๆ แม่คะ เรื่องนั้น หนูไม่ตกลงแล้วได้ไหม ทำไมหนูต้องเลิกกับแฟนแล้วไปคบกับใครก็ไม่รู้ หนูไม่ได้ชอบเขาแค่หน้ายังไม่เคยเจอด้วยซ้ำ หนูไม่อยากเลิกกับซัน หนู หนูรักเขา หนูรักซัน แม่ได้ยินไหมว่าหนูรักซัน ออยปล่อยโฮร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้นเมื่อนึกถึงเหตุผลที่ครอบครัวพยายามบีบบังคับให้เธอต้องเลิกกับคนรักเพื่อไปคบกับอีกคนที่คุณปู่มั่นหมายเอาไว้ให้ตั้งแต่วันที่เธอเพิ่งจะลืมตาดูโลกแต่ออยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยและไม่ได้เต็มใจเลยสักนิด มันเป็นไปไม่ได้ออย ลูกต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะผู้ใหญ่เขาคุยกันเอาไว้หมดแล้ว มันถึงเวลาแล้ว ลูกจะมายกเลิกง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกัน ที่แม่ให้เวลาลูกตัดขาดความสัมพันธ์กับเด็กคนนั้น ก็เพราะแม่รู้ไง ว่าลูกรักเขามาก แต่ไม่ว่าจะยังไง วันนี้มันก็ต้องมาถึงจะช้าจะเร็ว ลูกก็ต้องเลิกกับเด็กคนนั้น ยังไงลูกกับเขาก็คบกันไม่ได้ ลูกมีคู่หมั้นอยู่แล้ว เข้าใจที่แม่พูดใช่ไหม ออยสายหน้าพรืดน้ำตาร่วงลงมาไม่หยุดไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเธอต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยออยรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกอะไรเอาไว้จนมันหนักอึ้งไปทั้งสองบ่าทั้งความโดดเดี่ยวที่พ่อกับแม่ไม่มีเวลาให้เจอกันทีก็คุยแต่เรื่องของคู่มั่นผู้ซึ่งเธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบใดๆเลยแม้แต่น้อยไหนจะความคาดหวังต่างๆอีกมากมายจากพวกท่านเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ไม่ ไม่ หนูไม่เลิก หนูรักซัน เขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับหนู เขาเป็นทุกอย่างในชีวิตหนูในตอนนี้ ยายออย หยุดสักที แม่เคยรู้ถึงความต้องการจริงๆของหนูบ้างไหม ว่าหนูต้องการอะไร แม่ไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้อะไรเลย ไม่เคยเลย ยายออย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ หนูไม่หยุด แม่เคยรู้อะไรบ้างไหมคะ ว่าเวลาที่แม่กับพ่อเอาแต่ทำงาน เวลาที่หนูต้องการแม่กับพ่อ ไม่เคยมีใครอยู่กับหนูเลย ไม่มีใครสนใจหนูเลยสักคน หนูรู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่ แม่กับพ่อเคยรู้อะไรเกี่ยวกับความต้องการจริงๆของหนูบ้างไหม คนเป็นแม่ถึงกับเจ็บหน่วงไปทั้งใจพูดอะไรไม่ออก แม่กับพ่อไม่เคยมีเวลาให้หนูเลย หนูก็ต้องการแม่กับพ่อนะคะ ออย ที่หนูอยู่ได้ที่หนูไม่เป็นอะไร ก็เพราะซัน เขาเป็นทุกอย่างสำหรับหนูจริงๆนะแม่ เวลาที่หนูมีปัญหาอะไร หนูก็มีแค่เขา ที่คอยอยู่ข้างๆซันก็คือคนที่เข้าใจหนูที่สุด เขาคือคนที่อยู่เคียงข้างหนูมาตลอด เขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาไม่เคยทำร้าย หรือล่วงเกินหนูเลยสักครั้งเดียว เขาคอยปลอบใจหนู ให้กำลังใจหนู อยู่กับหนูยามที่หนูโดดเดี่ยว อยู่กับหนูยามที่หนูต้องการใครสักคน ความในใจของเด็กคนหนึ่งที่ขาดความอบอุ่นจากครอบครัวถูกเปิดเผยออกมาที่ผ่านมาออยไม่เคยพูดเพราะพ่อกับแม่ไม่เคยรับฟังมีแค่ซันเท่านั้นที่เข้าใจเธอดีตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพ่อกับแม่มัวแต่ยุ่งอยู่กับการทุ่มเวลาให้กับการก่อสร้างธุรกิจจนไม่มีเวลามาสนใจลูกจนลืมไปว่าลูกเองก็ต้องการเวลาจากพ่อแม่เดือนหนึ่งแทบไม่ได้พบหน้ากันเลยบางครั้งก็ต้องบินไปต่างประเทศหลายเดือนบางทีไปเป็นปีเลยก็มีทำให้ลูกสาวที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อรู้สึกเคว้งคว้างและขาดความอบอุ่นจนกระทั่งได้รับการเติมเต็มจากเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันที่เธอเรียกว่าแฟนอยู่ในตอนนี้ความรักที่จริงใจของซันทำให้ออยเหมือนมีที่พึ่งและรู้สึกว่าเขาเป็นทุกอย่าง ออย แม่ แม่ถึงกับอึ้งไปกับสิ่งที่ได้ฟังที่ออยพูดก็ไม่ผิดที่ว่าตนกับสามีไม่มีเวลาให้ลูกโดยเฉพาะในช่วงหลายเดือนมานี้ที่ต้องเตรียมตัวไปอยู่ต่างประเทศเพราะสามีจะต้องกลับไปดูแลบริษัทใหญ่ของครอบครัวที่นั่นแทนพ่อของเขาที่กำลังป่วยหนักทุกอย่างวุ่นวายไปหมดจนแทบไม่ได้พักและบางช่วงก็ทำงานหนักจนลืมไปเลยว่ายังมีลูกที่ต้องดูแล แม่ขอโทษ แม่ขอโทษที่ทำให้ลูกรู้สึกแบบนั้น คนเป็นแม่ดึงลูกสาวเข้ามากอดที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจลูกแต่เพราะเรื่องการมั่นหมายของออยนั้นสำคัญกับคุณปู่ของเธอมากเพราะมันเป็นสัญญาระหว่างท่านกับเพื่อนรักก่อนที่เพื่อนคนนั้นจะจากโลกนี้ไปเพื่อคงไว้ซึ่งมิตรภาพและคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้คุณปู่รักเพื่อนมากเพราะพวกท่านคอยช่วยเหลือกันมาในยามยากลำบากเมื่อฝ่ายนั้นได้หลานชายก็พอดีกับที่แม่ของออยกำลังตั้งครรภ์ปู่ตกลงกับเพื่อนเอาไว้ว่าหากหลานของตนเป็นผู้หญิงก็จะให้มั่นหมายและแต่งงานกันในอนาคตแม่ของออยเองก็ไม่อยากยอมรับข้อตกลงนี้เพราะไม่เห็นด้วยกับการคลุมถุงชนจึงไม่ยอมอัลตราซาวด์ดูเพศลูกได้แต่ภาวนาขอให้ลูกเป็นผู้ชายแต่เมื่อคลอดออกมาแล้วได้ลูกสาวจึงไม่อาจปฏิเสธงานมั่นตั้งแต่ออยอายุได้เพียงไม่กี่วันได้ แต่ที่แม่พยายามทำทุกอย่างอยู่ในตอนนี้ก็เพื่อลูกนะ ที่แม่ต้องทำให้ลูกเลิกกับซันก็เพราะไม่อยากให้ลูกถลำลึกไปมากกว่านี้ แม่รู้ว่าตาซันเขาเป็นคนดี แต่ยิ่งลูกยื้อเวลาออกไปมากเท่าไหร่ คนที่ต้องเจ็บและเสียใจมากที่สุดก็คือตัวลูกเองนะ ถอนตัวแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะออย ลูกสัญญากับปู่เอาไว้แล้วว่าจะยอมทำตามความต้องการของท่าน ตอนนี้คุณปู่อาการไม่สู้ดีเลยที่ต้องบินไปทันทีที่ลูกปิดเทอมก็เพราะพ่อกับแม่อยากจะพาลูกไปดูใจคุณปู่ให้ทัน ถ้าคุณปู่ได้เจอลูกก็ไม่แน่ว่าอาการของท่านอาจจะดีขึ้นคุณปู่ท่านรอหนูอยู่นะ และถ้าคุณปู่เป็นอะไรไป พ่อของลูกก็คงทรุดตามไปด้วย พ่อเขารักคุณปู่มากเหมือนกับที่ลูกรักคุณปู่มากเช่นกัน แม่ก็ไม่ต่างกันตอนนี้สถานการณ์ที่นั่น รวมถึงพ่อของลูกเอง ก็ไม่ค่อยสู้ดีเลย จนแม่กลัวว่าอาการของทั้งคู่จะกำเริบขึ้นมาอีกตอนไหน ออย แม่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน <laughs> พ่อของออยเป็นโรคหัวใจ ถ้าหากมีเรื่องมากระทบกระเทือนจิตใจหนักๆก็จะอาการกำเริบถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลหัวอกของคนเป็นแม่หากไม่มีความจำเป็นก็ไม่ได้อยากบังคับหรือทำร้ายจิตใจลูกซันเองก็เป็นเด็กดีตลอดเวลาที่ออยคบกับเขาแม่เองก็คอยดูอยู่ห่างๆหากไม่มีเรื่องคำสัญญาของทางผู้ใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้แม่ก็คงไม่คิดจะกีดกันพวกเขาทั้งสองคน แม่ แม่อย่าร้องไห้นะ หนูจะจัดการทุกอย่างเอง ออยร้องไห้สะอึกสะอื้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกอดปลอบผู้เป็นแม่แล้วยกหลังมือขึ้นมาปาดน้ำตาของตัวเอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม